สวัสดีครับ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งกับข่าวสารของทีมปีศาจแดงที่มาสรุปให้ฟังกันในรอบวัน วันนี้ก็จะเป็นวันที่มีโปรแกรมทีมชาติลงเตะกันค่อนข้างเยอะ ก็จะเน้นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูการแข่งขันแมตช์นี้กันก่อนนะครับ กับการพบกันระหว่างตำนานแมนยูพบกับตำนานเซลติกเป็นฟุตบอลการกุศลนะครับ หาเงินหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเอาเงินไปช่วยเหลือสังคมต่างๆ แมนยูก็เกมนี้ก็มีผู้เล่นดังๆ มาร่วมเล่นหลายคนเลยนะครับนำทัพโดยเวนรูนี่อดีตศูนย์หน้าที่กลับมาโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งในรอบ สิบ ปี แล้วก็ยังมีไมเคิลคาริกสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม มีอันโตนิโอวาเลนเซีย ดาเรนเฟลเชอร์ ลอนนี่ยอนเซน ดิมิทาเบอร์บาตอฟ มิคาเอลซินแวต พอลสโค นิกกี้บัตอะไรพวกนี้ครับ เยอะแยะมากมายส่วนเซลติกก็มีพวกอาร์เธอร์โบรุก สตีลิยันเปตรอฟ จอจอซามาลาสนะครับ ก็เกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยเป็นแมนยูขึ้นนำไปก่อนนะครับ โอ้โห ก็เป็นจังหวะที่แมนยูได้ลูกฟรีคิกหน้าประตู แล้วก็เวนรูนี่ปั่นด้วยขวานะครับ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษฝั่งซ้าย บอลข้ามกำแพง แล้วก็เลี้ยวเสียบใต้คานเข้าไป สวยงาม ถือว่าเป็นการกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็มีประตูมาฝากแฟนๆด้วยนะครับ ถือว่าสวยสดงดงามมากๆ ลูกนี้ทำให้แฟนบอลหายคิดถึงกันไปพอสมควรเลยครับ ลีลาของเวนรูนี่ที่เราไม่ได้เห็นกันมานาน จากนั้นครึ่งหลังเนี่ยทางเซลติกเริ่มเอาจริงนะครับ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลูกยิงของแกรี่ฮูเปอร์ยิงซ้ำเข้าไปนะครับ จบเกมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็มีการประกาศว่าเกมนี้ถ้าเสมอกันจะต้องยิงจุดโทษหาผู้ชนะ ปรากฏว่าของฝั่งแมนยูเนี่ยยิงพลาดไปคนหนึ่ง ส่วนเซลติกยิงไม่พลาดเลยนะครับ ก็เป็นเซลติกเนี่ยชนะจุดโทษแมนยูไป ห้าต่อสี่ ก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนผีแล้วกันนะครับ ในช่วงที่ทีมมันจะผลงานไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต แต่ว่าบรรดาสตาร์เหล่านี้ครับที่มาเล่นเนี่ยโอ้โหในยุคนั้นต้องบอกว่าสุดๆครับพาแมนยูครองความยิ่งใหญ่กันเรียกว่าเป็นสิบ สิบปีนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ก็ถือว่ามาฝากฝีเท้าแฟนๆหายคิดถึง แล้วก็นำรายได้เนี่ยเข้าสู่กองทุนของสโมสรต่อไปข้ามมาดูแมตช์ที่จริงจังกันบ้างนะครับ ก็เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกก็เป็นฟุตบอลรายการระดับทีมชาติของทางยูฟ่าเขาที่จัดขึ้นมาช่วงหลังแทนที่ของเกมอุ่นเครื่อง ไปดูการแข่งขันในเนชั่นลีก เอ กันก่อนนะครับ คู่ของเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านพบกับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา เกมนี้ทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยส่งมัตไทเดลิกลงเป็นกองหลังตัวจริงคู่กับเฟอร์จิลฟานไดแล้วก็มีโจชัวเซิร์กซีลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ นี่คือการลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกของเซิร์กซีในสีเสื้อของทีมอัศวินสีส้ม แล้วก็ผ่านมา สิบสาม นาทีเซิร์กซีก็ทำประตูได้นะครับ เป็นจังหวะที่ซาวีซิมอนเนี่ยยิงไปฉลับผู้เล่นทีมเยือนแล้วก็บอลลอยสูงตกมานะครับโจโชเซิร์กซีโขกเช็ดนิดหนึ่งบอลชนเสาเข้าประตูไป ถือเป็นประตูแรกของเขาในสีเสื้อ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับนาที ยี่สิบเจ็ดเนี่ยบอสเนียมาตีเสมอจากเออร์เมดินเดมิโลวิช จากนั้นในช่วงทดเวลานะครับกลายเป็นเนเธอร์แลนด์นำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง คราวนี้โจชัวเซิร์กซีครับจ่ายบอลให้กับทียานี่ไรเดอร์หลุดเข้าไปยิงให้กับเนเธอร์แลนด์นำ สองหนึ่ง เท่ากับว่าเกมนี้เซิร์กซีทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับครึ่งหลังนี่ก็เกมสนุกเนเธอร์แลนด์นำ สามหนึ่ง จากโคดี้กักโปบอสเนียไล่มา สองสาม จากเอดินเชโกแล้วก็นาที แปดสิบแปด เนี่ยว้าวเวกฮอตนะฮะอดีตเด็กผีเก่าก็มายิงซ้ำจ่อๆให้กับเนเธอร์แลนด์นำ สี่สอง แล้วก็ปิดท้าย ห้าสอง จากซาวีซีมอนนะครับจบเกมเนเธอร์แลนด์ชนะบอสเนียไป ห้าสอง คว้า สาม แต้มไปครองได้สำเร็จ ถือว่าเป็นเกมแจ้งเกิดของเซิร์กซีในระดับทีมชาติ แต่ว่ามัตไทเดอริกเกมนี้ถือว่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับ มีส่วนกับการเสียประตูโดยเฉพาะลูกที่บอสเนียไล่มา สองสาม เนี่ยเขาเช็คไม่ดี ปล่อยให้บอลที่บอสเนียโยนมาเนี่ยข้ามหัวมาถึงเอดินเชโกแล้วก็ยิงเข้าไป ถือว่าน่าเสียดายนะ เพราะว่าอุตส่าห์ได้โอกาสลงเล่นตัวจริงแล้ว แต่ว่ากลับทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนเซิร์กซีเนี่ยผมว่ายืนยาวๆกับทีมชาติ เพราะว่าเล่นดีพักบอลดี ถอยตัวลงมารับเล่นบอลชิ่งกับทียนี่ไรเดอร์ทั้งเกมเลยนะครับโหถ้าที่แมนยูเนี่ยเซิร์กซีปรับตัวแล้วก็สามารถเล่นชิ่งกับบรูโน่แบบนี้ได้เนี่ยถือว่าเกมรุกของแมนยูจะอันตรายแน่นอนนะมาดูที่ทีมชาติอังกฤษกันบ้าง ในยุคของลีคาสลีย์กุนซือชั่วคราวก็บุกไปเยือนทีมชาติไอร์แลนด์ เกมนี้ต้องบอกว่าแจ็คกีลิชกับเดแคนไลท์โดนโห่ทั้งเกมนะครับเพราะว่าเดแคนไลท์เนี่ยเคยเล่นทีมชาติไอร์แลนด์ชุดใหญ่มาแล้ว สาม นัด ก่อนจะเปลี่ยนใจมาเล่นให้กับอังกฤษ ส่วนแจ็คกรีลิชก็เคยเล่นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ให้กับไอร์แลนด์มาก่อน แล้วก็เลือกมาเล่นให้กับอังกฤษในทีหลังเช่นกัน หรือแม้กระทั่งลีคาสลีย์กุนซือของทีมเนี่ยเกิดที่อังกฤษ แต่ตอนเล่นทีมชาติสมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาไปเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ ถือว่ามีประเด็นมากมาย โดยเกมนี้นักเตะจากทีมแมนยูสองคนที่ติดไปเนี่ยลงสนามตัวจริงทั้งคู่ แฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับมาร์คเกฮี ส่วนคอบบี้เมนูเล่นแดนกลางครับประสานงานกับเดแคนไลท์แล้วก็มีแจ็คกีลิตเป็น playmaker ก็เกมนี้ต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ยไอร์แลนด์สู้ไม่ได้เลยนะครับทั้งที่เล่นในบ้าน อังกฤษเป็นฝ่ายครองบอลบุก แล้วก็ในยุคของลีคาสลีย์ถือว่าเล่นกันดีเลยนะครับ ผมว่าดีกว่ายุคเซาเกตอีก บอลมาดูสนุกกว่า แล้วก็ดูมีทีมเวิร์กมีแผนในการเข้าทำนะครับ เริ่มมาแค่ สิบเอ็ด นาที อังกฤษก็ขึ้นนำก่อนนะครับ เป็นลูกยิงของเดแคนไลท์ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ทำท่าดีใจแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าให้เกียรติกับการที่เคยเล่นให้กับไอร์แลนด์มาด้วย แล้วก็นาที ยี่สิบหก แจ็คเกลิชมาตวัดยิงให้กับอังกฤษนำ สองศูนย์ นะ ถือว่าเป็นเรื่องตลกร้ายเลยที่ สอง นักเตะที่เคยเล่นให้กับไอร์แลนด์เนี่ยยิงประตูใส่ไอร์แลนด์ทั้งคู่เลย จบครึ่งแรก สองศูนย์ ครึ่งหลังไอร์แลนด์เกมดีขึ้นแต่ว่าก็ยังเจาะอังกฤษไม่เข้าอะอังกฤษก็ยิงประตูเพิ่มไม่ได้นะครับ เกมนี้คีวินเคเลเฮอร์ครึ่งหลังเหนียวจริงๆ ก็จบเกมอังกฤษบุกชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ ลืมบอกไปว่าอังกฤษเนี่ยตกตกมาเล่นเนชั่นลีก บี นะครับ เพราะว่าเซาเกตคุมครั้งล่าสุดเนี่ยทำทีมตกชั้นลงมา ก็มาเจอ ในเนชั่นลีก บี เนี่ยคู่แข่งก็แน่นอนต่ำชั้นกว่าอังกฤษพอสมควรนะครับถ้ารักษาผลงานได้คงเส้นคงวาก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปเล่นลีก A ได้ในอนาคตนัดต่อไปอังกฤษก็จะกลับมาเล่นในเวมบลีย์ครับเปิดบ้านพบกับฟินแลนด์ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ยากมากมีโอกาสเก็บสามคะแนนได้อีกนัดหนึ่งส่วนฟากทวีปแอฟริกานะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกนะอังเดโอนาน่าก็ลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งให้กับแคเมรูนนะครับก็เก็บคลีนชีทได้พาแคเมรูนชนะนามิเบียเป็น หนึ่งศูนย์ ส่วนในโซนอเมริกาใต้ครับมีศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่ก็มีเกมที่อุรุกวัยเสมอกับปารากวัยไป ศูนย์ศูนย์ เกมนี้ปรากฏว่ามาเนลอูกาเต้ที่เป็นนักเตะใหม่ของแมนยูเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงด้วยแล้วก็ลงเล่นไปถึงเจ็ดสิบเก้านาทีเลยซึ่งก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมีสถิติดวลบนพื้นชนะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำได้เก้าครั้งจากสิบสองครั้งดวลกลางอากาศชนะสามจากสี่ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้สิบครั้งแล้วก็ไม่ปล่อยให้คู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านเลยรวมถึงวางบอลยาวทั้งหมดสิบสองครั้งเข้าเป้าถึงแปดครั้งนี่คือผลงานที่สุดยอดจริงๆนะอยากเห็นเขาได้ลงเล่นกับแมนยูและในนัดหน้าซึ่งประเด็นการลงสนามของอูกาเต้เนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรถ้าเทนฮากเขาไม่ได้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ครับที่เขาบอกว่าอูกาเต้ยังไม่ฟิตอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนถึงจะพร้อมเป็นตัวจริงให้แมนยูได้แต่เกมนี้ไม่ฟิตยังไงไม่ฟิตกี่โมงลงสนามเป็นตัวจริงให้ทีมชาติแล้วเล่นดีขนาดนี้ครับนัดหน้าเจอเซาแธมป์ตันถ้าไม่เหนื่อยไม่ล้ายังไงก็เชียร์ให้ส่งลงอยากเห็นฟอร์มเหลือเกินนะครับฟอร์มดีขนาดนี้จะไปรออะไรแล้วก็ผลงานของแมนยูก็ไม่สู้ดีด้วยหวังว่านัดหน้าเทนฮากคงจะไม่ดื้อนะครับอันนี้ก็คือข่าวสารของแมนยูในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนักเตะแมนยูที่ไปเล่นทีมชาติรวมถึงเกมตำนานมาฝากกันนะครับพรุ่งนี้ติดตามข่าวสารกันได้เหมือนเดิมทาง ManU ยี่สิบสี่ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ